เน่ๆทุกคนกำลังตามหาร้านเติมเกมที่ถูกปลอดภัยและบริการดีเยี่ยมอยู่ใช่ไหม งั้นต้องที่นี่เลย CookieLand Shop ทางร้านจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายปลอดภัยหายห่วงไร้ refund เติมสนุก ไม่สะดุด ต้องที่ CookieLand Shop
เอโอสดีเพื่อนชาวกิลองเบทุกคน วันนี้นะครับก็การเล่นคุกกี้รสเงาะปรับใหม่กันนะครับสำหรับเงาะที่ปรับใหม่เนี่ยก็เป็น epic ตัวเดียวเลยนะที่ได้รับการปรับใน patch นี้นะครับซึ่งเงาะเนี่ยจริงๆมันจะมี skin ระดับ epic ที่เป็นซื้อขายจากร้านค้านะแต่ว่าผมไม่ใส่นะเพราะผมรู้สึกว่ามันไม่ถูกจริตมันไม่สวย <laughs> ก็เลยใช้เป็นร่าง super epic ก็แล้วกันเนาะก็สำหรับตัวของเงาะเนี่ยที่ปรับหลักๆเลยนะจะเป็นเรื่องของ cool time skill นะปรับใหม่ก็คือ cool time เนี่ยลดไปเลยดื้อๆ 7.9 วิหายไปเลยนะดื้อๆเลยก็ทำให้จังหวะของเงาะมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยนะที่บอกว่ามีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยทั้งที่มันลด cool time ไปขนาดนี้ก็เพราะว่า ในการเล่นเป็นผลัดแรกเนี่ยมันจังหวะเดิมเลยนะฮะมันเป็นจังหวะ2ขวดเหมือนเดิมคือเมื่อก่อนก็เป็น2ขวดตอนนี้ก็เป็น2ขวดแต่การปรับ cool time ครั้งนี้มันทำให้เงาะเนี่ยปริมาณจำนวนครั้งการใช้ skill เนี่ยเพิ่มขึ้นอีก1ครั้งแบบดื้อๆฟรีๆขึ้นมาเลยนะผมเพราะว่ามันลด cool time ไป 7.9 วิดื้อๆเลยไงมันก็ทำให้ไอ้ cool time ที่ทบไปทบมาที่ลดลงไปอ่ะมันพอให้เงาะใช้ skill ซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งนะผมก็ทำให้เงาะเนี่ยเหมือนได้ skill ฟรีเพิ่มขึ้นมาครั้งหนึ่งนะถ้าเทียบกับ patch ก่อนก็ทำให้จังหวะใน patch แรกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะยังคล้ายๆเดิมอยู่แต่ในฐานะ patch 2เนี่ยแน่นอนก็มีการเปลี่ยนแปลงเพราะว่า cool time มันลดไปค่อนข้างเยอะนั่นเองนะซึ่งในฐานะ patch 2เนี่ยเดี๋ยวเราค่อยว่ากัน เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวมีคลิปเล่นแน่นอนนะผมในคลิปนี้เนี่ยแหละสำหรับตัวของเงาะ patch 2เนาะโอเคสำหรับตัวของเงาะในด่านนี้เนี่ยอันนี้จะมี trick ให้นิดนึงนะผมนั่นก็คือก่อนขึ้น bonus time เนี่ยในด่านนี้ตรงจังหวะขึ้น bonus time มันจะเป็นจังหวะมันจะเป็นตัวอักษร TIME ถูกไหมตรงจังหวะตัวเก็บตัว E เนี่ยให้เก็บตัว E จากด้านบนนะผมก็คือโดดเก็บตัว E จากด้านบนอย่าให้ เก็บตัว E เนี่ยดูดเข้าตัวด้านหน้าแบบปกตินะผมถามว่าทำไมต้องโดดเก็บตัว E ช้าๆเพราะว่าเราจะได้ลดระยะตัวเองลงจากการที่เข้าโบนัสช้าลงนะถ้าเราเข้าโบนัสช้าลงเนี่ยมันจะทำให้จังหวะการเสก item ของสัตว์เลี้ยงเนี่ยมันเสกทันพอดีที่จะทำให้เงาะใช้ skill ท้ายได้ถ้าเกิดเก็บโบนัสเร็วไปเนี่ยมันจะทำให้ระยะไกลขึ้นแล้วก็จะทำให้จังหวะการเสกเยลลี่ของ ตัวสัตว์เลี้ยงเงาะเนี่ยไม่สวยนะผมซึ่งมันจะทำให้เสก potion อันสุดท้ายไม่ทันนั่นเองอันนี้ก็คือ trick หลักของเซตนี้ก็หลักๆก็จะมีแค่ในด่านนี้เป็นหลักแหละที่มี trick แบบยิบยิบย่อยๆตรงส่วนนี้นะก็ถ้าเกิดไม่ทำเนี่ยอย่างที่บอกสัตว์เลี้ยงจะเสก item อันสุดท้ายไม่ทันนะมันจะทำให้เงาะใช้ skill ไม่ทันนะผมซึ่งตอนแรกผมก็ไปลองแบบแผนที่ดูก็ปรากฏว่าแต้มก็ค่อนข้างน้อยนะก็เลยเล่นเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะแล้วจริงๆเงาะเนี่ยเล่นเป็นจังหวะแบบใส่ไข่ได้ด้วยนะอันนี้ผมไปลองมาแล้วแต่ว่าแต้มก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะคืออย่างที่บอกว่ามันปรับ cool time มาเป็นหลักอะแต้มเพิ่มก็จริงแต่ว่า skill ต่อรอบอะแต้มไม่ได้เพิ่มเยอะขนาดนั้นนะคือถ้าผมจำไม่ผิดเนี่ยตอนคะแนนฟาดตอนท้ายอะ เมื่อก่อนมัน13ล้าน8แสนมั้งตอนนี้ก็เป็น15ล้านส่วนคะแนนฟาดหอกก็6ล้านกว่าๆนะก็คือมันขึ้นมานิดเดียวเองนะคะแนนมันขึ้นมานิดเดียวก็คะแนนที่เพิ่มขึ้นมาเยอะหลักๆเนี่ยจะเป็นเรื่องของจำนวนครั้งปริมาณ skill ที่มันเพิ่มมากขึ้นซะมากกว่านะอันนี้คือสิ่งที่เห็นผลชัดนะก็จะทำให้เงาะเนี่ยที่ผลัดแรกแต้มมันเยอะขึ้นเนี่ยก็คือเหมือนมาจากการที่ปริมาณจำนวนครั้ง skill ที่ใช้ได้มากขึ้นกว่าเดิม1ครั้งนั่นเองนะโอเคอันนี้ก็คือสิ่งหลักๆเนาะก็อย่างที่บอกว่าเดี๋ยวสัตว์เลี้ยงเนี่ยเดี๋ยวจะเสก item potion ให้พอดีเนาะเราก็จะสามารถเก็บได้พอดีเป๊ะนะมันจะเสกให้พอดีแบบนี้เลยถ้าเกิดไม่ทำ trick เนี่ย สัตว์เลี้ยงจะเสกจังหวะแบบนี้ไม่ได้เนาะอันนี้ก็เป็นข้อควรระวังเนาะสำหรับเงาะผลัดแรกในด่านนี้เนาะโอเคก็ skill ปิดท้ายไปสำหรับผลัดแรกเนาะคือด้วยความที่ถึงแม้ว่าจะเพิ่มจำนวนปริมาณ skill ขึ้นมาครั้งหนึ่งก็ตามเนาะแต่ว่าหลังจากที่ผมแบบลองไปนั่ง test ดู ระยะทางก็ไม่ได้ขึ้นมาขนาดนั้นนะคือระยะทางแทบไม่ต่างจากตัวเดิมเลยแหละแทบจะระยะเท่าเดิมเลยเพิ่มมานิดเดียวแบบนิดเดียวนะฮะเพราะว่าด้วยความที่ skill เงาะเนี่ย มันไม่ได้เพิ่มระยะทางตอนใช้ skill เลยนะมันเป็นตัวที่การใช้ skill เนี่ยแทบแบบบวกระยะทางน้อยมากนะเพราะว่ามันวิ่งไปประมาณแบบแป๊บเดียวมันก็หยุดและอะไรเงี้ยมันก็เลยทำให้การที่ปริมาณ skill จำนวนครั้งเพิ่มขึ้นมาอะไรเงี้ยก็แทบไม่มีผลเลยนะในเรื่องของระยะทางเนาะดังนั้นเงาะเนี่ยโดยภาพรวมก็คืออย่างที่ผมบอกมันเหมือนปรับเยอะแต่ว่าพอมาเล่นจริงแล้วเนี่ยมันก็ไม่ค่อยต่างจากเดิมมากเท่าไหร่นะโอเคก็สำหรับผลัด2เนี่ยผมใช้เป็นยูนิคอร์นนะจริงๆผมก็ไปลองผลัด2มาหลากหลายนะแต่ว่า ในด่านนี้เนี่ยผมลองหลายๆตัวแล้วคิดว่ายูนิคอร์นน่าจะเป็นตัวที่แต้มโอเคที่สุดละคือไปลองแบบตัวแบบซอมบี้อะไรเงี้ยเก็บ potion เพิ่มขึ้นอะไรเงี้ยก็ปรากฏว่ามันก็ไม่ได้ดีขนาดนั้นนะ แต้มมันก็แบบไม่น่าพอใจเท่าไหร่ผมก็เลยอ่ะเล่นเป็นยูนิคอร์นละกันแล้วจริงๆยูนิคอร์นเนี่ยมันได้ potion สัก2ขวดมันก็พอแล้วไงแต่ว่าด้วยความที่ เล่นกับสัตว์เลี้ยงตัวนี้เนี่ยไอตัวเงาะขนปุยเนี่ยมันผลิต potion ได้ค่อนข้างที่จะเร็วกว่านิดนึงมันได้ประมาณ3ขวดฮะซึ่งก็อาจจะเกินความจำเป็นไปหน่อยแต่ว่าด้วยความที่มันจังหวะประมาณนี้กำลังโอเคแล้วก็เลยใช้เป็นยูนิคอร์นนะฮะโอเคก็ skill ปิดท้ายไปเนาะก็เงาะเนี่ยต้องบอกเลยว่าแต้มจะไม่เยอะเท่าไหร่นะดังนั้นก็อาจจะดูแบบน่าผิดหวังนิดนึงสำหรับเรื่องแต้มเนาะก็จบปิดท้ายไปที่883เนาะโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ด่านถัดไปกันดีกว่านะครับ โอเคมาต่อกันที่ M2 กันกับในตัวของนครใต้สมุทรชูการ์เทียนะสำหรับในด่านนครใต้สมุทรเนี่ยผมจะเปลี่ยนผลัด2เป็นอะโลเวราแทนนะเพราะว่าอะโลเวราเนี่ยจังหวะจะเป๊ะกว่าในกรณีที่เล่นเป็นผลัด2ประมาณนี้แล้วก็แต้มดีกว่าตัวของยูนิคอร์นนะแต่ว่า มันค่อนข้างเล่นยากกว่านิดนึงนะเพราะว่ามันต้องโดดยื้อตรงจังหวะท้ายนะแล้วก็ในด่าน M1 เนี่ยผมไปลองอะโลเวล่ามาละมัน skill ไม่ทันก็เลยทำให้ในด่าน M1 ก็เล่นเป็นยูนิคอร์นไปแต่ว่า M2 M3 เนี่ยเดี๋ยวจะเล่นเป็นตัวของผลัด2อะโลเวล่าแทนนะ เงาะเนี่ยผมพูดตามตรงเลยนะในฐานะผลัดแรกเนี่ยผมมองว่ามันเฉยๆนะฮะมันทำแต้มได้ไม่เยอะเท่าไหร่นะคือแต้มมันก็แบบไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่อะไรมันก็พอแบบไปวัดไปวาได้อะไรเงี้ยแต่ว่าพอเทียบกับตัวอื่นใน meta พวกตัวเก่าๆอะไรเงี้ย ตัวเก่าๆดีกว่านะแล้วยิ่งพอมาใน patch นี้ที่แบบลำไยกับลิ้นจี่แต้มมันโดดไปแบบเวอร์วังอลังการมากมันก็เลยทำให้ ตัวเงาะที่แบบแต้มพอๆแบบกับ epic tier 2 tier 3อะไรเงี้ยก็เลยยิ่งดูแบบดู drop ลงไปอีกนะ ก็ทำให้เงาะเนี่ยในการเอาไปใช้งานนะตอนเนี้ยในฐานะผลัดแรกก็คือไม่ติด scoreboard เลยนะผมแต่ว่าในฐานะผลัด2เนี่ยก็เล่นเป็นจังหวะเก็บผลใหญ่1ขวดได้เพราะว่าเขาก็ปรับ cool time มาถูกไหมล่ะก็ถือว่าค่อนข้างโอเคเหมือนกันแต่ก็อาจจะแบบยังไม่ดีเท่าพวกมัชเมลโล่หรือเฟอร์เรสอะไรอย่างงี้นะผมดังนั้นมันก็เลยทำให้ตัวของน้องเงาะก็เลยอาจจะไม่ได้โดดเด่นมากขนาดนั้นนะแต่ถามว่าเล่นได้ไหมก็เล่นได้นะผมส่วนใน Breakout เนี่ยผมว่ามันน่าจะพอไปแทนบางตัวได้แหละเพราะว่าด้วยความที่พอเขาปรับจังหวะใหม่มาแบบเนี้ยก็ค่อนข้างมีความน่าสนใจมากขึ้นเนาะในการเอาไปเล่นเนาะแต่อันนี้ก็ต้องคาดเดาแล้วแต่การคาดเดาอีกทีนึงเพราะว่าสุดท้ายมันก็ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมด่านแล้วก็จังหวะ skill ด้วยว่าแบบระยะทางประมาณนี้โอเคไหมใช้ skill ทันไหมอะไรแบบนี้นะฮะก็เลยอาจจะไม่ได้แบบฟันธงกับเบรกอะไรขนาดนั้นแต่ถ้ามันเอาไปเล่นในตรงจังหวะที่จุดที่เป็นแบบเน้น boost เยลลี่หมีสีชมพูก็อาจจะโอเคก็ได้นะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันก็บวกคะแนนเยลลี่หมีสีชมพูเยอะนะฮะรอบนี้นี่บวกขึ้นมา 9,000 เลยมั้งเมื่อก่อนมัน 6,500 นะฮะก็ขึ้นมาเท่าไหร่อ่ะ 2,500 ก็ขึ้นมาเยอะระดับหนึ่งอยู่นะเก็บหมีชมพูชิ้นหนึ่งก็ boost แต้มได้เยอะนะ ก็ทำให้สัตว์เลี้ยงเนี่ยถ้าเกิดเอาไปเล่นในด่านที่แบบเน้น boost เยลลี่หมีชมพูอะไรเงี้ยก็ถือว่าพอไหวอยู่นะแต่ตัวเงาะเองอ่ะผมมองว่าเฉยๆเฉยๆก็ไม่ได้ขี้เหร่แต่ก็ไม่ได้ถึงกับขั้นเก่งเวอร์อะไรก็นั่นแหละด้วยความที่อย่างที่บอกว่า patch เนี้ยแต้มมันดีดมากจริงๆจากการที่มี legend ตัวใหม่เข้ามาถึง2ตัวแล้วแต้มมันโดดจากตัวเดิมไปเยอะ scoreboard มันฉีกไปเยอะมากเลยนะคือตอนเนี้ยกลายเป็นว่า legend นะแต้มห่างจาก epic อย่างตัวลำไยตอนเนี้ยคือห่างกับเซต epic อยู่ประมาณแบบ 30-40 ล้านอะ <laughs> ห่างแบบเยอะเวอร์นะฮะก็เลยทำให้ตอนนี้นี่อาจจะแบบเงาะที่แบบมาใน patch เดียวกันมันก็เลยดูหมองแบบหมองมากๆอ่ะ ก็ต้องรอดูใน patch หน้าว่าแบบจะมีตัว epic ดีๆมาเพิ่มเติมไหมซึ่ง มันก็มีโอกาสแหละที่น่าจะมีตัว epic ที่แบบเทียบเคียงสตีเวียอะไรเงี้ยมาเพราะว่าตอนนี้เนี่ยมันก็จะมีกล้วยที่แบบพอใกล้กับสตีเวียแต่ก็อาจจะยังไม่แซงถูกไหมล่ะแต่พอ patch หน้าเนี่ยผมคิดว่าเขาน่าจะเริ่มปล่อยตัว epic ที่มันน่าจะใกล้เคียงสตีเวียหรือแซงสตีเวียมาได้แล้วแหละเพราะว่า ตามมันเป็นช่วงโปรโมชั่นก็ไม่แปลกอะไรนะฮะแต่ตอนนี้ก็อาจจะแบบเป็นช่วงมืด legend ไปก่อนนะ ช่วงนี้ก็จะเหม็นหน้าลำไยเหม็นหน้าลิ้นจี่ไปก่อนนะ ก็ช่วงนี้แบบตัวที่พอแบบสู้ถูสีได้ไม่สูสีหรอกแต่ว่าก็แบบพอเอาชีวิตรอดได้ก็คงแบบเป็น legend ด้วยกันแบบสตีเวียอะไรอย่างงี้นะฮะก็นั่นแหละอย่างที่ผมพูดไปว่าตกใจเหมือนกันที่แบบลำไยลิ้นจี่มันโดดเวอร์กว่าเดิมมากจริงๆลิ้นจี่อ่ะโดดไม่เยอะมากหรอกก็โดดมาตามมาตรฐานประมาณ10ล้านถ้าเกิดเป็นเซตทั่วไปแต่พอเป็นลำไยปุ๊บอ่ะมันโดดมาประมาณ30ล้านอะไรเงี้ย มันก็เลยทำให้ความต่างชั้นมันสูงขึ้นไปอีกนะฮะโอเคก็ผัด2เนี่ยผมใช้เป็นอะโลเวล่านะฮะก็ด้วยความที่เป็นผัด2อะโลเวล่าเนี่ยอาจจะหน้าตาดูแปลกนิดนึงนะแต่ว่า พอไปลองมาจังหวะ skill มันเป๊ะทันพอดีนะแต่ว่าอย่างที่บอกมันต้องโดดยื้อนะ ซึ่งอย่างที่บอกว่าผัด2ของเงาะเนี่ยเป็นตัวที่หาผัด2แบบลงตัวยากมากนะฮะคือผมไปลองมาหลายตัวมากก็นั่นแหละมาสรุปตกมาตายมาจบที่อะโลเวล่านะคือตอนแรกก็ไปลองแบบยูนิคอร์นอะไรมาเงี้ยแหละแต่รู้สึกว่าเลือดมันเหลือเยอะเกินอะเรารู้สึกหงุดหงิด <laughs> ยอมรับเลยว่ามันรู้สึกหงุดหงิดนิดนึงว่าแบบ อยากได้ตัวนี้มันเป๊ะพอดีอะไรเงี้ยซึ่งจริงๆก็พอคิดถึงตัวที่มันเป๊ะพอดีอยู่หรอกแต่ว่า มันก็เป็นตัวเก่าๆที่แบบไม่น่า work แล้วอะ คือบางตัวมันก็เล่นได้แบบผมก็ไปลองแบบมูสลาสเบอร์รี่หรือน้อง Shining Glitter อะไรเงี้ยมันก็พอดีแต่ว่า แต้มมันก็ตามอายุตัวละครอ่ะมันก็เลยทำให้ไม่น่าหยิบมาเล่นเท่าไหร่นะผมก็เลยหาตัวที่แบบใหม่ๆที่แบบพอเป๊ะหน่อยก็มีอะโลเวล่านี่แหละที่มาแบบ cool time ดูเป๊ะสุดแล้วก็ดูเข้าสุดนะ ก็สำหรับอะโลเวล่าเนี่ยตรงจังหวะก่อน skill ท้ายเนี่ย มันจะเป็นแท่นให้เราโดดพอดีนะก็พยายามโดดยื้อๆให้มัน skill ทันพอดีนะผมมันจะ skill ได้ทันพอดีเป๊ะเลยนะสำหรับตัวของอะโลเวล่านะฮะ อ่ะ โอเคคัดจมูกนิดนึงนะฮะขออภัย ก็ยังเป็นหวัดอยู่นะแต่ว่าตอนนี้ก็ดีขึ้นเยอะแล้วนะฮะแต่แค่แบบตอนนี้ที่ยังเป็นอยู่หลักๆก็จะเป็นแบบ น้ำมูกหรือแล้วก็เป็นที่แบบเสมหะเป็นที่เสียงอะไรงี้นะฮะ แต่ว่าเรื่องสุขภาพโดยรวมอะไรเงี้ยก็กลับมาค่อนข้างจะใกล้เต็มร้อยแล้วอ่ะโอเคก็ skill ปิดท้ายไปนะก็จบที่932ล้านเนาะ โอเคเรามาปิดท้ายกันกับเงาะผัดแรกนะในด่านวงดนตรีหลังเลิกเรียนกันก็ในด่านวงดนตรีเนี่ย ต้องบอกเลยว่า trick ในการเล่นเนี่ยคงเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะฮะก็คือเดี๋ยวจะหลบทุกไฟลูกแรกในช่วงท้ายด่าน stage แรกแค่นั้นเลยที่เหลือก็เล่นตามปกติส่วนสมบัติเนี่ยจะสังเกตว่าจะพกไม้เซเลอร์มูนมาด้วยนะครับถามว่าทำไมถึงพกไม้เซเลอร์มูนมาหลักๆเลยก็คือจะเอามาใช้เคาะสิ่งกีดขวางทิ้งในตรงจังหวะส่วนท้ายเพราะว่าถ้าเกิดตรงจังหวะท้ายอ่ะไม่พกมามันจะเป็นแง่งเยอะๆแล้ว ตัวอะโลเวล่ามันจะโดดยื้อไม่ได้นะฮะก็เลยเป็นเหตุผลทำไมถึงพกไม้เคาะมาเนาะอันนี้ก็ มีแค่นี้แหละ <laughs> ที่เหลือก็ตามปกตินะโอเคก็สำหรับตัวของเงาะในด่านนี้เนี่ยอย่างที่บอกว่าถึงแม้ว่าจะปรับจังหวะมานะแต่ว่ามันยังคงมีความคล้ายเดิมซึ่งด่านนี้เนี่ยด้วยความที่เราเล่นไปในเล่นก่อนปรับเนาะดังนั้นมันจะค่อนข้างเห็นภาพชัดเจนว่าตรงจังหวะท้ายเนี่ยเงาะแทบจะตุยตรงจุดเดิมเลยแบบจุดเดิมเลยจริงๆคืออย่างที่บอกว่า skill ของเงาะเนี่ยแม้จะเพิ่มปริมาณการใช้เพิ่มขึ้นมา1ครั้งถ้วนแต่มันไม่ได้ส่งผลกับระยะขนาดนั้นเนาะเงาะเนี่ยเป็นตัวที่ใช้ skill แล้วอย่างที่บอกไปว่าแทบไม่มีผลกับระยะเลยนะ <laughs> มีผลน้อยมากนะฮะก็เลยทำให้เงาะเนี่ยเป็นตัวที่ต่อให้เพิ่มปริมาณ skill ครั้งหนึ่งเข้ามาก็จริงมันก็ไม่ได้ทำให้น้องอ่ะมีปัญหาเรื่องกินขวดเลือดเกินอะไรขนาดนั้นเนาะถ้าไม่ใช่ด่านที่แบบวิ่งขวดเลือดสั้นจุดจู่เกินไปอะไรเงี้ยผมว่าน้องก็ไม่น่ามีปัญหาในเรื่องจังหวะมากนะแล้วตอนนี้ทั้ง3ด่านน้องก็สามารถเล่นได้หมดโดยที่ไม่ต้องห่วงเรื่องกินขวดเลือดเกินเนาะหรือต่อให้กินขวดเลือดเกินผมว่ามันก็พอไปเล่นไข่ได้แหละแต่ว่าก็อาจจะไม่คุ้มเท่าไหร่ ก็คือไปเล่นมาแล้วแต่รู้สึกว่าแต่มันก็ไม่ได้คุ้มที่จะใช้ขนาดนั้นก็เลยเล่นเป็น3ทำแต้มอย่างที่บอกนะฮะจริงๆในด่านนี้นี่เขาเล่นสายเยลลี่ดาวกันอยู่แหละแต่ว่าผมรู้สึกว่าเงาะมันเป็นตัวที่ไม่ค่อยคุ้มเท่าไหร่ที่จะเล่นสายนั้นนะเพราะว่ามันมีโอกาสพลาดผู้ดาวง่ายจากการที่ตัวมัน skill ติดพื้นนะแต่ว่าพอปรับจังหวะมาอย่างเงี้ยไอ้ตรงกองนี้ที่ปกติถ้าเป็น patch ก่อนมันจะ skill พอดีแล้วเลยข้ามไปอ่ะ หรือเปล่าวะจำไม่ได้ละแต่เอาเป็นว่ามันเหมือนจะ skill แล้วก็เหมือนจะข้ามไปประมาณลูก2ลูกมั้ง ตรงเนี้ยก็เก็บได้หมดนะแต่ว่าเดี๋ยวตรงจังหวะ skill ท้ายอ่ะมันก็ยังข้ามไอ้ผู้ดาว4ลูกตอนช่วงท้ายด่านอยู่ดีนะดังนั้นก็มีค่าเท่ากันนะ <laughs> ก็เลยทำให้เซตเงาะเนี่ยก็ยังค่อนข้างเสียเปรียบในการเอามาเล่นด่านนี้อยู่ดีนะก็นั่นแหละผมก็ไม่ค่อยเชียร์เงาะในการเอามาเล่นเป็นผลัดแรกเท่าไหร่นะเพราะว่า เซตที่แบบจังหวะเป๊ะๆแบบเซตเนี้ยก็เล่นค่อนข้างยากอ่ะเล่นค่อนข้างยากระดับหนึ่งแล้วก็บวกกับแต้มก็ไม่ได้หวือหวาแต้มไม่หวือหวาเลยแต้มไม่แบบไม่สามารถติด scoreboard ได้อ่ะ คือแต้มมันพอแบบไปวัดไปวาได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถึงกับขั้นแบบน่าหยิบมาเล่นอ่ะถ้าไประดับสูงอะไรเงี้ยก็คือไม่รอดแน่นอนสำหรับเงาะนะฮะมันก็เลยทำให้ผมมองว่ามันเป็นตัวเลือกที่อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ในชิงถ้วยนะตอนนี้แต่ว่านั่นแหละถ้าเล่นเป็นผัด2ก็อีกเรื่องนึงนะมันก็พอไหวแต่ว่าเอาจริงๆเท่าที่ผมแบบดูมาถ้าเล่นแบบจังหวะพื้นฐานธรรมชาติอะไรเงี้ยเผลอๆมาร์ชเมลโล่ก็ยังดีกว่านะ ผมว่าเงาะนี่มันพอๆกับแบบนักบินแล้วก็พานาคอตต้าอะไรเงี้ยในการเล่นเป็นผัด2ในจังหวะนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวมันจะมีเซตที่มีเงื่อนไขที่ทำให้ผัด2เงาะเนี่ยค่อนข้างดีเนาะโอเคก็เนี่ยอย่างที่เห็นว่าตรงจังหวะท้ายผัดแรกเนี่ย มันแทบจะตายตรงจุดเดิมเลยนะคือมันเลยมานิดเดียวเองนะมันไกลขึ้นมานิดนึงนะ จากการที่ได้ skill เพิ่มขึ้นมาครั้งหนึ่งแต่โดยภาพรวมก็คือมันระยะแทบไม่ต่างเลยจากเดิมเลยดังนั้นอย่างที่บอกว่าการเพิ่มปริมาณ skill มาครั้งนี้ก็ไม่ได้ส่งผลเรื่องระยะกับเงาะมากขนาดนั้นนะฮะโอเคสำหรับตัวของ skin เนี่ย ผมก็อย่างที่บอกไปว่าผมไม่ชอบ skin ถูกไหมก็เลยไม่ได้ใส่มาก็เลยใส่มาแค่ skin เพชรนะฮะซึ่ง จริงๆก็ไม่ได้ชอบ skin เพชรหรอกแต่ว่า ไหนๆเขาก็เอาอุตส่าห์เอามา ขายเอามาให้ซื้อละก็เอามาใส่ซะหน่อยนะฮะ จริงๆอย่างที่บอกว่าผมไม่ค่อยชอบธีม skin รอบนี้เท่าไหร่นะ ก็ถ้าเป็น skin ก็คงเป็น skin legend นะก็สวยกว่าเนาะ ผมว่า skin ลำไยรอบนี้น่าจะสวยสุดแล้วมั้งในความรู้สึกส่วนตัวนะไม่รู้สิลิ้นจี่ผมว่ามันก็สวยแต่ว่ามันแอบแบบแอบตัดกับสีผิวน้องไปหน่อยอะ <laughs> รู้สึกว่าสีชุดกับสีผิวไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะแบบสีมันจะเป็นสีเผือกอะแต่ว่าชุดมันเป็นชุดแบบขาวอะมันก็เลยแอบดูแบบแปลกๆนิดนึงอย่างลำไยผมเขายังเปลี่ยนสีเนื้อมันให้มันเข้ากับตัวสีชุดไงแต่ลิ้นจี่ดันใช้สีเนื้อเดิมน้องมันก็เลยอาจจะดูแบบแปลกๆนิดนึงนะฮะส่วน เงาะนี่ไม่ขอพูดถึงละกัน no comment ก็นั่นแหละใช้คำว่าไม่ชอบก็พอนะฮะ <laughs> โอเคตรงจังหวะท้ายเนี่ยเราจะเก็บไม้เคาะไว้นะผมจะเก็บไม้เคาะไว้2ครั้งเพื่อมายิงตรงนี้เนาะ ประมาณนี้เนาะก็จะใช้ skill ได้ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แอบแบบ นิดนึงนะฮะนั่นแหละก็ถึงได้บอกว่ามันไม่คุ้มเสียเท่าไหร่มันยากแล้วก็แต้มก็ไม่ได้เยอะเท่าไหร่ด้วยนะโอเคก็ปิดท้ายไปนะจบที่839ล้านเนาะก็นั่นแหละแต้มมันก็ประมาณนี้นะฮะโอเคเรามาปิดท้ายกันกับเงาะผัด2กันเนาะโดยเซตเงาะผัด2ที่ผมจะมาเล่นเนี่ยจะเล่นเป็นผัด2ให้กับเซตลำไยเนาะซึ่งเซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่โผล่มาพอดีฮะแล้วก็บวกกับเป็นเซตที่มีเงาะอยู่ใน scoreboard ก็เลยหยิบมาทำคลิปซะเลยในคลิปนี้นะฮะซึ่งตัวของเซตนี้เนี่ยจริงๆตอนแรกผมก็กะว่าเดี๋ยวอาจจะมีคลิปลำไยเซตสายชุบอะไรเงี้ยลิ้นจี่เซตสายชุบอะไรเงี้ยไม่รู้ว่ามันเล่นได้หรือเปล่าแต่ถ้ามันเล่นได้ก็อาจจะมีคลิปแยกออกมาเงี้ยแต่ปรากฏว่า เซตนี้เนี่ยมันโผล่มาพอดีแล้วเป็นผัด2เงาะก็นั่นแหละเลยเอามารวมในคลิปเงาะซะเลยนะฮะซึ่งตัวของเงาะเนี่ยจริงๆในฐานะผัด2ในจังหวะเก็บผลใหญ่1ขวดเนี่ย มันจะค่อนข้างยังไม่สู้พวกตัวเฟอร์เรสหรือมาร์ชเมลโล่นะอันนี้ผมพูดตามตรงถ้าแต้มเนี่ยถ้าเทียบกันผมว่ามันพอๆกับพวกแบบ นักบินพานาคอตต้าอะไรประมาณนี้นะถ้าแบบเทียบแต้มมาตรฐานแต่ว่าเซตนี้เนี่ยผัด2เงาะจะแต้มดีกว่าตัวอื่นตรงที่ว่าจังหวะมันจะดีนะผมคือเซตนี้เนี่ยถั่วชุบมันจะทำให้ผัดแรกใช้ skill อะไรได้ค่อนข้างที่จะเป๊ะเพราะว่ามันสามารถใช้ skill เพิ่มได้มากขึ้น1ครั้งพอดีซึ่ง ถั่วชุบเนี่ยแน่นอนมีประโยชน์กับผัดแรกอยู่แล้วส่วนกับผัด2เนี่ยถ้าเป็นเซตอื่นเนี่ยมันก็จะทำให้ถั่วชุบ ชุบมาปุ๊บก็อาจจะแบบเป๊ะหรืออาจจะแบบพอดีเป๊ะอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้แบบชุบขึ้นมาแล้วใช้ skill เพิ่มได้อีกทีหนึ่งแต่ถ้าเป็นเซตนี้เนี่ยเงาะเนี่ยมันจะใช้ skill ได้อีกทีโดยที่ถั่วยังไม่ชุบนะผมซึ่งมันจะทำให้จังหวะเนี่ยพอถั่วชุบมาปุ๊บเงาะก็จะเก็บเยลลี่จากสมบัติเพิ่มปิดท้ายได้อีกแต้มมันก็จะค่อนข้างเยอะมันเลยเป็นเหตุผลที่เซตนี้เนี่ยผัด2เงาะเลยค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าจริงๆเงาะเนี่ยจังหวะในฐานะเก็บคนละใหญ่1ขวดเนี่ยเท่าที่ผมเล่นมาเนี่ยเลือดมันจะไม่ได้ใช้เป๊ะเท่าพวกเฟอร์เรสหรือพวกมาร์ชเมลโล่นะคือถ้าเป็นพวกมาร์ชเมลโล่เฟอร์เรสอะไรเงี้ยมันจะใช้เป๊ะนะแต่ว่าของเงาะเนี่ยมันจะค่อนข้างที่แบบเหลือๆนิดนึงอ่ะมันก็เลยพอเอามาเล่นกับสัตว์เลี้ยงลำไยในจังหวะเซตนี้เนี่ยมันเลยเป๊ะพอดีในการใช้ skill ก่อนที่จะชุบนะฮะก็เลยทำให้แต้มเนี่ยมันดีจากตรงจุดนี้นั่นเอง โอเคสำหรับผัดแรกเนี่ยผมพูดตามตรงว่ามันไม่ได้มี tech อะไรเป็นพิเศษเลยนะก็คือเล่นตามปกติเลยนะที่ผมเล่นมาก็คือเล่นตามปกติเลยเข้าโบนัสก็คือเข้าโบนัสหน้าตรงปกติไม่ได้เก็บชงเก็บช้าอะไรนะลูกไฟตรงก่อนออกด่านก็เก็บตามปกติเลยก็คือเก็บแบบไม่มีลงไม่มีหลบอะไรเลยนะ เล่นตามปกติทุกอย่างเลยสำหรับเซตนี้นะสิ่งหลักก็คือยื้อให้ได้เยอะที่สุดเพื่อให้มันใช้ skill ทันแค่นั้นแหละสำหรับเซตนี้ผัดแรกคือถามว่ายากไหมผมมองว่าถ้าในความรู้สึกส่วนตัวเล่นก็ไม่ได้ยากมากขนาดนั้นตัวมันยื้อแบบจุดยื้อมันชัดเจนระดับหนึ่งอยู่ก็เลยทำให้เซตนี้เนี่ยเป็นเซตที่ค่อนข้างโอเคเหมือนกันแบบหาทำดีนะฮะ <laughs> หาทำดีถ้าเทียบกับเซตตัวเกรปฟรุตเนี่ยผมรู้สึกว่าเซตนี้ก็ พอๆกันความยากน่าจะพอๆกันมันมีความยากความง่ายในแบบของตัวเองอยู่อย่างถ้าเป็นเซตผัด2เกรปฟรุตเนี่ยที่ผมเล่นก็คือเก็บ bonus time ช้าๆถูกไหมเพื่อให้จังหวะลดระยะลงแต่ถ้าเป็นเซตนี้เนี่ยก็คืออาจจะยากตรงยื้อ skill นิดนึงแต่ว่าโดยภาพรวมเนี่ยก็อาจจะไม่ได้มีอะไรมากถ้าโดดแบบเป๊ะๆหน่อยอะไรอย่างงี้เนาะก็ต่างกันตรงจุดนี้เนาะ แล้วก็บวกกับถ้าเป็นผัด2เกรปฟรุตที่เป็นเซตปกติอะ เซตผัด2เกรปฟรุตมันต้องโดดเยอะๆหน่อยไงซึ่งก็มีค่าไม่ต่างกันเท่าไหร่ <laughs> อันนั้นยื้อผัด2อันนี้ยื้อผัดแรกอะไรอย่างงี้นะฮะอ่ะโอเคก็ใช้ skill ก่อนชุบไปรอบหนึ่งเนาะปกติก็จะเป็น skill ชุดท้ายถูกไหมแต่ว่าอันนี้คืออย่าลืมว่าเรามีถั่วชุบเนาะถั่วชุบเนี่ยมันจะชุบให้เรายื้อไปเก็บขวดเลือดได้อีกขวดหนึ่งพอดีแล้วก็ได้เลือดมาซึ่งลำไยเนี่ยเอาจริงๆตั้งแต่ปรับมา rework มาเนี่ยเป็นตัวที่เสกเยลลี่ได้เยอะนะมันก็เลยทำให้ stack ถั่วชุบค่อนข้างเยอะนะด่านนี้ก็เป็นด่านที่เยลลี่เยอะระดับหนึ่งด้วยแหละมันก็เลยทำให้ stack ถั่วชุบอะค่อนข้างที่จะขึ้นเร็วพอตัวเลยก็เลยทำให้ลำไยเนี่ยใช้เลือดจากถั่วชุบได้เป๊ะพอดีนั่นเองเนาะ โอเคก็ตรงจังหวะท้ายเนี่ยพยายามโดดยื้อนะมันจะเป็นจุดที่เราต้องโดดพอดีเนาะซึ่งพอโดดลงแท่นปุ๊บอะก็ให้โดด2ช้าๆเนาะมันก็จะใช้ skill ได้พอดีเป๊ะเนาะ โอเคประมาณนี้เนาะอย่างที่บอกผัดแรกเนี่ยถ้าเล่นจังหวะรู้จังหวะการโดดแล้วเนี่ยผมว่าไม่ยากมากเซตนี้เนาะทีนี้ก็พยายามโดดเก็บเยลลี่ปิดท้ายให้ครบเนาะแล้วก็เรียกเงาะลงมาเนาะอย่างที่บอกถ้าเล่นเป็นเฟอร์เรสเนี่ย ผัด2เนี่ยมันจะต้องชุบก่อนแล้วค่อยใช้ skill ได้อีกทีนึงซึ่งมันก็จะใช้เลือดจากถั่วชุบได้คุ้มเหมือนกันแหละจริงๆก็คุ้มพอกันแหละแต่ว่าเซตนี้ด้วยความที่จังหวะสมบัติมันขึ้นพอดีตอนที่เงาะมันชุบขึ้นมามันก็เลยทำให้เก็บเยลลี่ปิดท้ายเพิ่มได้แต้มมันก็เลยขึ้นมาเยอะกว่าที่เป็นแบบผัด2เฟอร์เรสผัด2มาอะไรอย่างงี้เนาะแต่ว่าถ้าเทียบกันในภาพรวมอย่างที่ผมบอกไปว่าในฐานะผัด2จังหวะนี้เนี่ยผมก็ยังมองว่าพวกเฟอร์เรสพวกมาร์อะไรเงี้ยยังค่อนข้างแต้มดีกว่านะถ้าเป็นเซตทั่วไปแต่แค่เซตนี้จังหวะในการแบบ boost แต้มจากสมบัติอะไรเงี้ยมันพอดีเฉยๆนั่นเองนะฮะโอเคก็เงาะเนี่ยเอาจริงๆเป็นตัวที่ในการใช้ skill เนี่ยจุดสังเกตหลักก็ถ้าเกิดไม่สังเกตสีก็สังเกตที่ตัวคุกกี้ก็ได้นะเพราะว่าตัวคุกกี้อ่ะมันจะมี sprite animation ท่าทางที่แบบบอกอยู่ว่าฝั่งจังหวะนี้ต้องกดท่านี้จังหวะนี้ต้องกดท่าซ้ายจังหวะนี้ต้องกดท่าขวาอะไรอย่างงี้เนาะก็ใช้การสังเกตเอาซึ่งผมก็สังเกตโดยรวมมาแหละ บางทีก็สังเกตสีบางทีก็สังเกตตัวคุกกี้อะไรอย่างงี้นะฮะอ่ะโอเคตรงจังหวะนี้นี่ก็ระวังนิดนึงนะเพราะว่าสัตว์เลี้ยงมันเก็บเยลลี่ให้เราเนาะบางทีถ้าเกิดเราไม่ชินอะไรเงี้ยเราอาจจะเป๋ชนได้นะซึ่งก่อนหน้านี้ผมชนมาแล้ว <laughs> เพราะว่าสัตว์เลี้ยงดันเก็บเยลลี่ให้แล้วมันทำให้เราไม่เห็นลายเยลลี่ไงโอเคก็ skill ปิดท้ายไปเนาะแต่ว่าเราก็ได้ถั่วชุบมาอีกนะซึ่งถั่วชุบเนี่ยจะทำให้เราเก็บเยลลี่จากสมบัติได้เนาะก็เลยจะทำให้จบได้เยอะเนาะก็จบที่986ล้านเนาะเห็นไหมว่าแต้มมันเยอะจากตรงจุดนี้นี่เองนะโอเคเดี๋ยวเราไปสรุปตัวของคุกกี้รสเงาะกันดีกว่านะครับโอเคก็จบกันไปแล้วสำหรับการเล่นคุกกี้รสเงาะปรับใหม่เนาะสำหรับเงาะที่ปรับใหม่เนี่ยก็อย่างที่เห็นไปว่าในฐานะผัดแรกผมมองว่า ไม่เก่งเท่าไหร่นะน้องเนี่ยถ้าเป็นในด่านนี้ทำได้ประมาณ 880 กลางๆ ผมว่าเก่งสุดก็คงได้ประมาณ 890 อ่ะประมาณนี้ ซึ่งมันก็สู้พวกตัวแบบ epic ใน scoreboard ไม่ได้นะครับส่วนถ้าเป็นนครใต้สมุทรชูการ์เทียเนี่ย อันนี้ก็คือในฐานะผลัด2เซตตัวลำไยสายชุบเนี่ย ก็เป็นผลัด2ที่ดีที่สุดสำหรับเซตนี้นะส่วนถ้าเป็นวงดนตรีหลังเลิกเรียนก็ไม่เห็นเช่นกัน ตัวมันไม่เหมาะเล่นในด่านนี้ด้วยนะฮะทำให้ตัวของน้องเงาะเนี่ยปรับมาก็เรียกได้ว่าเป็นตัวที่พอเล่นได้ แต่แต้มไม่ได้ค่อยหวือหวามาก คืออย่างที่บอกไปว่ามันยิ่งดูจาง เพราะว่าใน patch นี้มันอัพ Legendary มา ซึ่งมันทำให้ scoreboard มันยิ่งแตกขึ้นไป แต่ตัว epic ที่ buff มาดันเป็นตัวกลางๆ ที่ไม่ได้เก่งมาก มันก็เลยทำให้เงาะดูแต้มยิ่งน้อยนะฮะทำให้เงาะเนี่ยผมมองว่าเป็นตัวที่ไม่น่าปั้นเลย คือถ้าจะปั้นมาก็คงอาจจะแบบได้ปั้นเอาไปเล่นในโหมดอนาคตมั้ง ผมคิดว่ามันอาจจะมีสิทธิ์ที่โผล่มาในฐานะตัวล็อก breakout แหละ บวกกับสัตว์เลี้ยงมันเนี่ย ผมว่ามันเอาไปใช้ประโยชน์ในการเล่นเบรกในบางจุด เช่น เอาไป boost คะแนนเยลลี่หมีสีชมพูได้อะไรเงี้ย อันนี้ก็แค่การคาดเดานะ แต่ว่าอันนี้จากประสบการณ์ส่วนตัวตั้งแต่อัปเดตเกมนี้มาแล้วก็อัปเดตเงาะมา ผมรู้สึกว่าเงาะเป็นหนึ่งในตัวที่ทีมงานอวย <laughs> ไม่รู้สิ ผมรู้สึกว่าเงาะเป็นหนึ่งในตัวที่ทีมงานอวยชอบเอามาให้ใช้เล่นในกิจกรรมบ่อยๆ ดังนั้นถ้าจะปั้นมาเพื่อเผื่อเอาไว้เล่นในกิจกรรมอะไรเงี้ย ก็อาจจะมีสิทธิ์อยู่ แต่ณตอนเนี้ยก็ถือว่าเป็นตัวที่ปั้นมาก็ไม่รู้จะเอามาใช้ทำอะไรมากมายนะเพราะว่าเล่นเป็นผลัดแรกก็ไม่โหด เล่นเป็นผลัดสองก็พอเล่นได้ แต่ก็มีตัวที่โหดกว่านั่นเองนะ โอเค ก็สำหรับตัวของเงาะเนี่ยอย่างที่บอกไปว่ามันก็จะมี skin มาใหม่นะผมก็จะเป็น skin อันนี้แหละที่ผมตั้งในล็อบบี้อันใหม่นี่แหละ ก็เป็น skin ระดับ epic ที่แลกได้ในร้านค้าดาวอัญมณีนะผมก็พูดตามตรงว่าผมไม่ชอบ skin นี้เท่าไหร่ ผมก็เลยใช้เป็น skin เวอร์ชัน super epic เล่นไปในคลิปนี้นั่นเองนะผมก็ประมาณนี้ละกันสำหรับการรีวิวคุกกี้รสเงาะปรับใหม่นะผมถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วย ถ้าชอบมากๆก็สมัครสมาชิกได้เนาะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับแล้วเจอกันนะบ๊ายบาย